มาแล้วครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้แบบบ่ธรรมดาภายใน 20 มื้อก็คือการปลูกตะไคร้สับใบแบบนี้นะครับปลูกทีเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายปีนะครับการปลูกตะไคร้ตัดใบมาสับสับแบบนี้ตลาดรับซื้อบ่อั้นนะครับใบสดๆรับซื้ออยู่กิโลละ 2 บาทนะครับใบตากแห้งอยู่กิโลละ 15 บาทถึง 20 บาทสับสับแบบนี้มาตากแห้งเพียง 2 แดดนะครับสับเท่าใดก็บ่พอขายครับอีกหนึ่งอาชีพที่กำลังมาแรงสำหรับพี่น้องเฮาที่สนใจอยากมีรายได้เสริม การปลูกตะไคร้ขายใบก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เกษตรวันหยุดภานุนำมาแนะนำเสนอให้พี่น้องเฮา
โอ้ใบมีดคม
ฟันมีดโกน
อันมีดโกนสับ มีดเขาต้องลับคมตลอดบ่ผ่านหรือว่าเบิ่งความ
โดนๆครับโดน
โดนๆถ้ามันบ่เข้าเนาะเขาค่อยมาลับ
ๆนั่นครับ
ใครสนใจเครื่องก็สามารถโทรติดต่อพ่อมนัสได้คือกันนะครับสำหรับเครื่องสับ ใบตะไคร้สับหัวตะไคร้นะครับพ่อ
แม่นครับ
สั่งได้นะครับเบอร์
ใบเหลืองได้ใบเหลืองก็เขาจะให้มันหลายเกิน นี่ก็ถือว่าบ่พอเปอร์เซ็นต์ดอก
ความยาวนี่เขาสามารถตั้งได้บ่
ได้ครับ
เขาจะเอาจักเส้นแต่เส้นที่เขาต้องการคือ
แม่นครับ แต่ว่ามาตรฐานคือ1เส้นครับ
1เซนมาตรฐานคือ1เซน
แม่นครับ
เอาไปเฮ็ดลูกประคบนะครับ หลังจากที่เราสับใบสดแล้วเขาตากแห้งจากมือพอบัดนี้
ตากแห้งก็แล้วแต่เฮาสิว่ามันแห้งก็สรุปแล้วก็มันได้จัก2แดดครับ
2แดดนะครับ2แดดก็ขายถ้าใบแห้งเขาส่งโลเท่าใดบัดนี้พ่อ
แล้วแต่เกรดครับ
ใบแห้งนี่คือตากแดดนะครับ
นั่นครับอันนี้ก็สิบ่ต่ำกว่า18 19บาท
โอ้ตากแห้งแล้วก็18
ประมาณนี้
19 บาทนะครับแต่ใบสดก็คือ2
ครับ
บาทนะพ่อนะ
ครับผม หรือผู้ใดที่เฮ็ดไปตากแห้งมาส่งก็
ไปตากแห้งมาส่งก่อนนะพ่อแต่ว่าต้องหั่นเส้นหนึ่งเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผู้ใดว่ามีเครื่องหั่นก็เอามือหั่นเอาบ่
เอามาพี่
แต่ว่าก็เอามาพี่ก็ได้บ่
สิสับให้โลละบาทพร้อม
สับให้โลละบาทนะครับสำหรับ <laughs> ผู้ใดว่ามีเครื่องเนาะ รับสับให้โลละบาทแต่ว่าไปตากเองนะพ่อ
ตากเอง
เอาไปตากเองนะครับใส่ถุงปุ๋ยมารถเอาไปตากเอง
มันแห้ง
ถ้าจะขายสดก็ขายได้เลยโลละ2 บาทนะพ่อนะ ถ้าจะขายตากแห้งก็สับให้โลละบาท แต่ว่าไปตากมากก็คือได้โลละ19
อันนี้ก็สิ
บาท
ก็ใช้เวลาบ่โดนนี่ล่ะนั่นก็มื้ออันนี้มื้อวานนี่เกี่ยว4โมง 4โมงก็สิฮอดทุ่มนึง
ใส่เวลาบ่โดน ครับ
ก็สรุปแล้ว คันโล18 19บาทเฮาก็สิได้อยู่ มื้อนึงก็สิตกเข้าไป300 400กว่าบาท
โอ้300 400รายได้เสริมกันไปเนาะ สุดยอดสุดยอดถือว่าเป็นรายได้อย่างดีเลยนะครับครบวงจรนะครับ
คันมันฟ้าครึ้มอากาศมันบ่ร้อนจัดเลยเขาก็เกี่ยวได้เขาก็เกี่ยวเบิดมื้อก็ได้หลายเติบอยู่เด้
อันมีโรงอบแห่งดีบ่พ่อนี่โรงตาก
ก็ใส่มิเตอร์อบธรรมดามิเตอร์น้อย
เติบ ครับ
มันก็บ่เท่าใด จังได๋ก็สู้แดดบ่ได้ดอกนี่ซุ่มหัวใกล้สิแห้งแล้ว
นี่โอ้ ซุมนั่นสับหัวเนาะ
แม่นครับ นี่หัวใกล้สิแห้งแล้ว
อันนี้ประมาณสองแดดก็แห้งแล้วบ่พ่อนี่
แม่นครับ ตากมื้ออื่นแล้วก็
ตากพอแล้ว สองแดดเดิน
แม่นนี่
ครับ
จากภาคเลย
โอ้ นี่เป็นหัว
อันนี้เป็นหัว อันนี้ก็สิใช้ได้แล้วครับนี่
ครับ พวกหัวนี่กิโลเท่าไหร่ครับพ่อ
หัวนี่รับซื้อโลละ 5 บาทครับ
หัวนี่โลละ 5 บาท โลแห้งบ่พ่อ 5 บาท
บ่ครับ อันไอ้นั่นก็เขาก็
โอ้ โลสด โลสด 5 บาท
ครับ โล แห้งก็อยู่ตามเกรดคือกันนะครับ
แห้งก็ตามเกรด
คันเฮาบ่ร่อนว่าหยังก็อยู่ 35 40 บาท
โอ้ ตากแห้งนี่ได้ราคาดีกว่าตัวนี้
แม่นครับ ได้ราคาดีอยู่
ได้ แต่ว่าก็ 45 บาท แต่ว่าต้องห่อนบ่พ่อ
ครับ
ต้องห่อนออกมา
อยู่กับฟ้าฝนบ้านเฮาคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดยาก
แต่ถ้ารวมแบบนี้เท่าไหร่พ่อบัดนี้ ถ้าเฮาบ่
รวมอยู่ที่กับขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ 35 บาทนะครับ
35 บาท
35 บาท
หั่นมา หนึ่งเส้นคือกันเนาะ
ครับ อยู่กับตลาดเขาคือกัน
ตลาด หัวนี่เขาไปเฮ็ดหยังพ่อบัดนี้ เฮ็ด
อันนี้ก็ผสมคือกันครับ
ลูกประคบคือกันบ่
ลูกประคบคือกัน
ลูกประคบ นึกว่าเอาไปเฮ็ดเครื่องแกง
บ่ครับ อันนี้
นี่ไปเฮ็ดลูกประคบ
ส่วนมากเขาก็รับออกส่งออกมากิน
อู้ หอมครับ เดี๋ยวอีกเป็นหนึ่ง
เถ้าแก่ใหญ่ก็มีแต่เถ้าแก่กิน
ครับ
มีวัตถุอย่างมานี่ มาเบิ่งเอาโลด
มีสุอย่างมาครบวงจรเลย เกษตรครบวงจร มาหาพ่อมนัสจบในที่เดียว สำหรับยูโรฟาร์มนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอลาพ่อมนัสคือเก่าครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ